อะไรนะ มืด จะดึก เราก็ตัดไม้ไปเลยดิ แต่ลืมไปไม้เปียก ไม่นะ ผมเกลียดตอนฝนตกนี่แล้ว ไม้เปียกตัดไม้ใส่ปุ๊บก็ เบมไม้เปียกก็ใช่ใส่ไฟก็ไม่ได้ ก็เลยขึ้น เพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่นะพวกถ่านน้ำมันมาบ้างปะ เข้ามาเข้ามา ไปไหน ลองฆ่ามันดูดิเนี่ยลองฆ่าไอ้โทมดูดิ ฆ่าได้ปะ ฆ่าไม่ได้ครับฆ่าสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ อุ้ยไฟใกล้ดับแล้ว ตัดไม้มาใส่ไม้มันเปียก ลืมไป เพื่อนเพื่อนขนาดไอ้พวกลัทธิยังใส่ไฟแล้วมันเติมไฟได้เลยเพราะฉะนั้นเพื่อนตาย ใส่ไฟ โอ้ไม้เปียกโอ้ยว่ะ อยู่ตรงนั้นไปก่อน เราจะคราฟของ โอ้ย ซื้อนี่ก็ได้ ดีดี ไม้จะหายเปียกไง อะไรขึ้นโอ้ย ยิงยิง เดี๋ยวเราเป็นคนเก็บไม้เดี๋ยวเราเป็นคนเก็บไม้เดี๋ยวเราเป็นคนเก็บไม้ เราเป็นคนเก็บไม้เดี๋ยวเราเป็นคนเก็บไม้เดี๋ยวเราเป็นคน ไหนบอกว่าไม้เปียก แล้วเมื่อกี้เติมไฟได้ โอเค แสดงว่าไม้เปียกเติมไฟได้ โอ้ไม้หายเปียก จริงด้วย ไปเพื่อน เติมไฟได้เลย แล้วไม้พวกนี้เอาไงต่อ ก็รอให้มันหายเปียก แม่จ๋า แม่จ๋า ดูดิ เอาวันที่20แล้ว เยี่ยมเลย เติมไฟเติมไฟเติมไฟ ใครก็ได้ช่วยตัดไม้ด้วย แล้วอย่ามาเหยียบมันนี้ไม่งั้นเลือดลด ไม้ตัดไม้ตัดไม้เฮ้ยคืนวันที่20แล้วนะเอาจริงเว้ยผมยังไม่ได้ถุงดีกับขวานดีเลยโอ้ย เดี๋ยวนะตอนนี้ หลอดอาหารผมเหลือน้อยมากเลย กินกลางทางไปก่อน กินกลางทางไปก่อน ดูดีๆฟักทองมันไปงอกอยู่นั่นต้นไม้ใหญ่อันเนี้ยได้ไง ก็ไม่รู้ แต่เขาปีน
เกมมีเสียงดังนะ
เห็นเขาปีนต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้ขึ้นไปตรงนั้นได้นะทุกคน ผมอยากลองปีนตรงนี้บ้าง
นี่เล่นเกมมีเสียงดังที่ให้ เขียนหนังสือนี่นานี่ มันก็ ดากแมว
แล้วก็นะ
ที่เล่นเกมนี่มัน ขึ้น
นี่นะครับเฮ้ยรถติดอยู่ในตะข่ายทุกคน
เอาวันนี้ เอาวันนี้
โอ้ย ไป
อืม
จบตอนนี้วันที่20ยังไม่ได้เด็กคนที่2เกือบไปแล้ว
อืมจะยังไม่ใช่เหรอ อืม
อ่ะเมื่อกี้กินองุ่น
อืมเห็นไหมอืม เห็นไหมก็ใส่
ไปต่อครับ เพื่อนฟื้นแล้วเหรอ อ๋อใช่ มันแจ้งเตือนเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ใครไปช่วยเพื่อนเราอ๋อไอ้นี่แน่เลย มาเพิ่มเพื่อน เคลียร์ขยายใหม่ จะได้มีเพื่อนเยอะๆเป็นพันคน นี่แหละสาเหตุเพื่อนผมเยอะก็ประมาณนี้แหละ โอ้แครอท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  ราเมงอยู่ไหนอ๋อนั่น เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ กินกลางทางด้วย แหมโอ้ย ตกใจหมด ไม่เหลือไว้ให้คนอื่นกินบ้างเลยนะ ส้วมปูดปูดปูดแปงปูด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 แปงปูดปูดปูด ขี้เสร็จแล้ว โอ้ย บอกว่าอย่าเหยียบไง ไม่ฟัง นี่เราเหยียบให้ดูเลยเห็นไหม เจ็บจะตายทำเหยียบทำไม เสียงอะไร จะบอกว่า นั่นนั่นนกฮูก นกฮูกมาปะ นกฮูกไม่มางั้นสะบัดตัวสะบัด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 ให้มีแรง ยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งจังจะออกแมปหรือจะออกเนี่ย อ่ะงั้นต่อตัว ต่อตัวเอ้ย ตอนนั้นยังตัวนิ่งอยู่เลยทำไมตอนนี้ แหม เนียนเชีย เนียนชนะ เช้า อีก28วิจะเช้า <laughs> เตียงกระโดดกระโดดกระเต้นปิ้วปิ้วปิ้ว เอาจริงเว้ยผมอยากช่วยเด็กคนที่สองแล้วแต่เอาจริง คือแบบมันช่วยยากอะแบบ เอาไงดี แต่ว่าจะไปช่วยวันพรุ่งนี้เลย มันก็น่าจะดีนะทุกคนถ้าเกิดช่วยวันพรุ่งนี้เนาะเด็กมันจะช่วยเพิ่มวันได้ <laughs> โอเค พูดปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ย สายในเกมมันคงจะอยากให้ผมไปช่วยเด็กมั้ง ไปกัน let's go เก็บปืนเอาไว้ทุกคน เว้ย ปืน ข้อมูลอะไร บางสิ่งบางอย่างอีกแล้วเอาอีกแล้ว ราเมงก็มาด้วยนะวันนี้ มันเริ่มมีฝนตก ผมว่าแล้ว แล้วมันก็ฟ้าร้อง ราเมง มาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะ99 คือในป่า เว้ยเว้ยแคมไฟจะดับแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังงานใหญ่อยู่ครับ มันยิงไม่ได้อะ ยิง ยิง ยิงดิ24 ไป ไป please ช่วยเด็กให้ได้ คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย ไฟดับแล้ว ดอกเดียวเรียบร้อยเลย เอาไงดีวะ กระสุนหมด เหลืออยู่กี่ตัวหนึ่งตัว อ่ะก็ได้ เรียบร้อย คนที่สี่โอ้ย พูดผิดอีกคนที่สามเอ้ยอีกคนที่สอง โอเคเปิดกล่องเปิดกล่อง เพชร โอ้โห เอากระสุน แล้วก็วิ่งหนี ตัดไม้กลับไปด้วยนะ เก็บอาหารกลับไปด้วยเก็บอาหารกลับไปด้วย ไฟเราดับอยู่ตอนนี้ ไฟว้าย ใครตายเร็ว ใครตายเร็ว โอ้ไอ้นั่นตัดไม้ใส่อยู่ไอ้นั่นตัดไม้ใส่อยู่ขอบคุณ แต่เราตัดไม้กลับไปบ้านด้วย คืนนี้คุณจะถูกโจมตี ไม่นะ ขึ้นมาอยู่บนนี้ด่วนเลยจะได้อยู่รอด พอแคมไฟพอดับปุ๊บกวางก็จะติ้วติ้วติ้วอีก โอ้ไฟฉายเยี่ยมเลยราเมง คืนนี้เราอยู่บนนี้ไปก่อน กวางมันขึ้นมาไม่ได้ พอไฟฉาย พอแบตเตอรี่ไฟฉายหมดก็ เอานี้ เพราะเรามีหลายอันเลย มีกระสุนอยู่6 นัด แล้วเราได้เด็กคนที่2มา โอเกม อย่าอย่าอย่า please please โอ้โอเคโอเคโอ้โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาลองใส่ถุงที่มันจะพูดเสียงอะไร อาจจะนั่งร้องไห้ตรงนี้ก็ เหมือนยกซึมเศร้าเกินไป อันนี้ก็ โอ้ย นี่ตรงนี้แหละ เด็กคนที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วรอเช้า เพื่อนมาทำอะไรเอาเด็กใส่ถุงไปก่อน ไฟดับปะ เช้าเช้า8 7 6 5 4 3 2 1 0เช้า ไป กลับบ้านไปด้วย บรรดานับถือ ตกใจหมด ไปเด็กคนที่สอง เพิ่มขึ้นอีก5 วัน เราจะต้องตัดไม้ มาครับ เฮ้ยตรงนั้นมีถาดปะ เฮ้ยมี ถ่านอันนี้แผ่นโลหะ นี่ เอาไปใส่ไฟ ตอนนี้เด็กคนที่ ไฟดับ ตอนนี้ มีเราอยู่แค่2 คนในแมป ถุงเราหายอ๋อ เร็วเร็วใส่ไฟใส่ไฟ คนหาไม้ใส่ไฟหาไม้ใส่ไฟ ก่อนที่ไฟจะดับ สวิงรัวๆ สวิงรัวๆครับ แคมไฟจะเริ่มแล้ว แล้วหลังจากที่ไฟดับ มานะ คืนนี้จะอยู่รอดไหมเนี่ย ดอกไม้อันนั้นหายไปไหนโอ้ ตายตายตาย ไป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  หาพ้น เร็วเร็วดูก่อนที่มันจะมืด ตัดไม้ตัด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  โอ้ยไฟดับโอ้ คืนนี้อยู่ไม่รอดหรอกผมว่า นะ ไปใส่ไฟใส่ไฟ โอ้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายบุยบุยเจอกันใหม่